เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวอนัญญาคำโยธา ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านเหล่า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามุกดาหาร ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและปฏิบัติการสอน รายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ซึ่งการเรียนรู้ที่จะจัดในคลิปการสอนก็คือ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ห้า อี เป็นการสืบเสาะหาความรู้ในเรื่องพระรัตนตรัย ธรรมคุณ หก ประการโดยในคลิปการสอนจะสอนตามแผนการเรียนรู้เลย ซึ่งได้แก่ขั้นที่หนึ่ง ก็คือขั้นกระตุ้นความสนใจ อันดับแรกจะทักทายนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลาย การเช็คชื่อที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อบูรณาการเข้ากับสาระอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เพิ่มเติม และทบทวนเนื้อหาก่อนเรียน ว่าชั่วโมงที่แล้วเรียนเรื่องอะไร และนำมาทบทวนในชั่วโมงนี้โดยการร้องเพลงให้เข้ากับเนื้อหาที่เรียน และตอบคำถามเพื่อดึงดูดและกระตุ้นความสนใจของนักเรียนค่ะ ขั้นที่สอง ขั้นสำรวจและค้นหา ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมกลุ่ม เรื่องพระรัตนตรัยธรรมคุณหกประการ ซึ่งนักเรียนจะได้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับธรรมคุณหกประการ แล้วนักเรียนบันทึกลงในแบบบันทึกการอ่านโดยนักเรียนจะได้มีการวางแผนการทำงาน แบ่งหน้าที่ และมีปฏิสัมพันธ์ การช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน เป็นการพัฒนาผู้เรียนได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ซึ่งในระหว่างนักเรียนทำกิจกรรมนั้น ครูก็เป็นผู้อำนวยความสะดวก ให้คำแนะนำช่วยเหลือผู้เรียน เมื่อทำงานกลุ่มเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงขั้นที่สาม ก็คือขั้นอธิบายความรู้ ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มอธิบายความรู้ โดยการตอบคำถาม พร้อมยกตัวอย่าง ประกอบคำอธิบาย และช่วยกันทำใบงานที่ สามจุดหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง และคุณครูจะเฉลย โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ขั้นที่สี่ ขั้นขยายความเข้าใจ ขั้นนี้ครูให้นักเรียนแต่ละคนแสดงความคิดเห็นว่าจะปฏิบัติตนตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างไรบ้าง และสมาชิกแต่ละกลุ่มช่วยกันทำใบงานที่ สามจุดหนึ่ง ตอนที่สองค่ะ จากการสังเกตพฤติกรรมพบว่านักเรียนกระตือรือร้นในการตอบคำถาม มีบรรยากาศห้องเรียนที่สนุกสนานค่ะ ขั้นที่ห้า ขั้นตรวจสอบผล ขั้นนี้เป็นการตรวจสอบความรู้ของนักเรียนที่จะที่ได้เรียนในชั่วโมงนี้ ด้วยการนำเสนอผลงานจากใบงานที่ สามจุดหนึ่ง ตอนที่สองค่ะ คือข้อหนึ่ง นักเรียนได้ปฏิบัติพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องใดบ้าง และผลที่ได้รับจากการปฏิบัติเป็นอย่างไร สอง นักเรียนคิดว่าจะช่วยผู้อื่นปฏิบัติธรรมได้อย่างไรบ้าง จากการสังเกตพฤติกรรมพบว่านักเรียนสามารถนำเสนอได้ดี แต่ยังมีบางกลุ่มที่ยังขาดความมั่นใจ และรูปแบบการนำเสนอยังไม่หลากหลาย แต่นักเรียนได้แบ่งหน้าที่ ได้วางแผน และฝึกการกล้าแสดงออก จากนั้นครูได้สรุปความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้คือ พระรัตนตรัยมีความสำคัญต่อพุทธศาสนิกชนและชาวโลก ดังนั้นทุกคนจึงควรแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะเนื้อหาในวันนี้คือ ธรรมคุณหกประการ หรือคุณของพระธรรมหกประการ หนึ่ง พระธรรมเป็นคำสอนที่ตรัสไว้ดีแล้ว สอง พระธรรมนี้ผู้ปฏิบัติย่อมจะเห็นได้ด้วยตนเองเท่านั้น สาม ปฏิบัติเมื่อใดก็ย่อมเห็นผลเมื่อนั้น สี่ พระธรรมสามารถตรวจสอบพิสูจน์ได้เพราะเป็นความจริงตลอดเวลา ห้า ควรน้อมพระธรรมเข้ามายึดถือเป็นหลักปฏิบัติในชีวิต หก การรู้พระธรรมเป็นของเฉพาะตนที่ปฏิบัติตามเท่านั้นทำแทนกันไม่ได้ จากนั้นคุณครูได้มอบหมายการบ้าน ให้เป็นงานแผนภาพความคิดเรื่องธรรมคุณหกประการ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าตนด้วยตนเอง และเป็นการทบทวนหลังจากจบบทเรียนค่ะ ที่คุณครูเลือกใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้ คือก่อนหน้านี้นักเรียนจะขาดแรงกระตุ้นใน การสนใจในบทเรียน ขาดแรงกระตุ้นในการแสวงหาความรู้ การเรียนแบบเดิมๆจะน่าเบื่อ ไม่ได้รับการกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ หรือขาดทักษะ และไม่สามารถอธิบายความรู้ได้ ฉะนั้นคุณครูจึงเลือกการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ห้า อี คือการสืบเสาะหาความรู้ เพื่อเสริมทักษะต่างๆ รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่เสริมความคงทนในการเรียนรู้ให้เกิดแก่ผู้เรียนเป็นอย่างดี ตัวชี้วัดความสำเร็จก็คือการนำเสนอผลงานของนักเรียน ผลตอบรับของนักเรียนค่ะ เหตุผลที่เลือกมาก็คือ การจัดการเรียนรู้แบบ ห้า อี เป็นการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง เพื่อให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มีการสร้างประสบการณ์ใหม่ด้วยตนเอง ผ่านการใช้แผนผังความคิดของกิจกรรมกลุ่มที่อยู่ในขั้นสำรวจ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญของการเรียน นอกจากนี้การออกแบบการสอนที่ครูนำมาใช้คือการเช็คชื่อ การร้องเพลง การตอบคำถาม เข้ามาใช้เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในห้องเรียน สนุกไม่น่าเบื่อ นักเรียนทุกคนได้รับการกระตุ้นให้ฝึกสร้างมโนทัศน์ หรือความคิดร่วมยอดด้วยตนเอง หลักฐานร่องรอยที่ได้ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือ ใบงาน ผลงานแผนภาพความคิด และแบบประเมินต่างๆ ส่วนปัญหาและอุปสรรคของการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ก็คือ นักเรียนสับสนในเรื่องพระรัตนตรัย ว่าคืออะไรประกอบไปด้วยอะไร แต่ครูมีวิธีแก้ปัญหาคือ นำบัตรภาพ พระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พร้อมอธิบายและยกตัวอย่างประกอบ มีกระดาษคำตอบธรรมคุณหกประการ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพให้ได้ชัดเจนมากที่สุดค่ะ สำหรับคลิปสรุปแรงบันดาลใจการจัดการเรียนรู้ในวันนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ